หลายๆครั้งที่มีแพทย์ออกมาพูดหรือผู้เชี่ยวชาญออกมาให้ข้อมูลนะครับ
อืม
ข้อมูลจากจีนเนี่ยมันบอกเราอยู่ สามสี่ อย่างชัดๆนะลองดูว่าเราเป็นคนกลุ่มไหนแล้วลองดูว่าเราควรจะแพนิคระดับไหนแยกสองกลุ่มคร่าวๆใหญ่ๆก่อนนะคือถ้าเราเป็นคนแข็งแรงดีเนี่ยอันที่หนึ่งเลยเนี่ยคือ
ครับ
เคสส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหายได้เองซึ่งคนที่หายได้เอง
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแทบไม่ต้องกิน ยาอะไรเป็นพิเศษเลยก็เป็นยาลดไข้ยาแก้อาการตามธรรมดาเพราะฉะนั้นกลุ่มเนี้ยจะเป็นกลุ่มที่ส่วนใหญ่แล้วร่างกายแข็งแรงปกติดีนะไม่มีโรคประจำตัวหรือว่าเป็นคนที่อยู่ในวัยเด็กวัยกลางคนถ้าเราอยู่ในกลุ่มนี้เนี่ยเอ่อเรื่องแพนิคเรื่องเราจะตายหรือเปล่าอันนี้อาจจะเป็นส่วนส่วนน้อยนะครับถัดมากลุ่มที่มีอาการหนักหรือกลุ่มที่เสียชีวิตเนี่ยส่วนใหญ่ผมใช้คำว่าส่วนใหญ่แต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะเป็นกลุ่มที่อายุเยอะเยอะก็คือหกสิบปีขึ้นไปนะครับเจ็ดสิบปีขึ้นไป
ครับ อืม ครับ
กลุ่มเนี้ยเป็นแล้วมีโอกาสเสียชีวิตสูงรวมไปถึงกลุ่มที่เป็นโรคประจำตัวพวก เอ็น ซี ดี เบาหวานโรคหัวใจความดันโลหิตพวกนี้สัดส่วนคนที่ป่วยแล้วตายเนี่ยสูงกว่าถ้าเราอยู่ในกลุ่มนี้เรายิ่งต้องระวังตัวมากขึ้น
คือหมายความว่าคุณอาจจะไม่ยังยังไม่หกสิบ คุณอาจจะสี่สิบแต่คุณเป็น เอ็น ซี ดี
ใช่
คุณก็มีโอกาสเสียชีวิตได้
ครับ ครับ
แต่สิ่งที่หลายคนเป็นห่วงก็คือถ้าคุณติดไปแล้วคุณไปแพร่เชื้อให้คนอื่น
อืม
เช่นคุณเป็นวัยรุ่นคุณไม่คุณไม่เป็นไรแต่คุณติดไปไม่รู้ตัวแล้วคุณไปแพร่เชื้อให้คนที่บ้านคุณ
ครับ ใช่
แล้วคนที่บ้านคุณซึ่งเป็นคนชราอันนั้นแหละอันตราย
ใช่ ใช่ใช่จริงๆตรงนี้เป็นรอยต่อของสองกลุ่มนี้นะคือกลุ่มที่แข็งแรงติดเชื้อแต่ไม่ตายเนี่ย
ครับ อืม
ถ้าเกิดพยายามทำการป้องกันตัวเองได้เพื่อไม่ให้ตัวเองติดเนี่ยมันจะได้ไม่ถ่ายทอดเชื้อ
ครับ
ไปสู่คนที่เราที่เรารักในครอบครัวหรือคนรอบข้างเราที่เขาอาจจะมีโรคประจำตัวหรือว่าเป็นผู้สูงอายุ
อืม ครับ
ซึ่งกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เราจะต้องช่วยกันปกป้องเพราะฉะนั้น
อืม
แม้ว่าเราเองจะอยู่ในกลุ่ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเราก็ควรจะต้องระมัดระวังการติดเชื้อด้วยเหมือนกันเพื่อ
ครับ
ป้องกันไม่ให้เราเป็นตัวถ่ายทอดเชื้อไปสู่คนที่เขามีความเสี่ยงกว่าเรานะครับ
ครับ
ก็ถือถือว่าร่วมมือกันก็แล้วกันแต่ว่าไม่ต้องแพนิคถึงขนาดเราทุกคนจะต้องตายเมื่อติดโรคนะครับ
อืม ครับ